Audio Book สุขกับเสียง
ชุด นิทานชวนฝันบรรลือโลก เรื่องสโนไวท์โดย ตุ๊บปอง ในพระราชวังโอ่อ่า มีพระราชา พระราชินี สโนไวท์ธิดาจ๋าจ้า ขาวราวหิมะ ผิวพรรณดีดี ต่อมาไม่ช้าไม่นาน สงสารสงสาร สิ้นราชินี มเหสีองค์ใหม่สวยสด แท้เป็นแม่มดกะฮุบเมืองนี้ ร่ายมนต์จนสวยจนงาม ทุกวันเฝ้าถามกระจกวงรี กระจกจ๋าบอกข้ามาเถิด ว่าใครงามเลิศในปัตภี กระจกจีบปากจีบคอ ประแจ๋ประจ๋อ มเหสีมเหสี เอียงอาย อุ๊ยตายจริงหรอ กระจกปั้นเจอ จริงสิจริงสิ สโนไวท์โตขึ้นเป็นสาว ผมดำผิวขาวปากแดงสวยดี มเหสีแต่งองค์ทรงงาม ยิ้มร่ามาถามกระจกวงรี กระจกจ๋าบอกข้ามาเถิด ว่าใครงามเลิศในปัตภี กระจกอำอำอึ้งอึ้งหลบตานิดหนึ่ง สโนไวท์นะสิ มเหสีเป็นฟืนเป็นไฟ สั่งจับสโนไวท์เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ ทหารสงสารจับใจ จึงปล่อยตัวไป สโนไวท์รีบหนี มาพบบ้านจิตหลังจิ๋ว เดินรี่ตรงลิ่ว ไม่รอไม่รี เคาะประตู ก๊อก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  ไม่มีใครออกมาเปิดสักที จึงผลักประตูเข้าไป อุ๊ยอุ๊ยแปลกใจ อะไรกันนี่ โต๊ะเตียงของใช้ทุกอย่าง เล็กจังจิ๋วจัง แปลกดีแปลกดี ข้าวของระเกะระกะ เก็บกวาดจัดซะ เข้าทางเข้าที่ ระโหยโรยแรงเผลอหลับ จนเสียงกุบกับ สะดุ้งเตรียมหนี คนแคระเจ็ดคนเข้ามา ขอโทษนะจ๊ะ แล้วเล่าเรื่องที่มี คนแคระทั้งหมดเห็นใจ จึงชวนสโนไวท์ให้อยู่ที่นี่ สโนไวท์ไม่เหลาะไม่แหละ ดูแลคนแคระทั้งเจ็ดอย่างดี ผูกพันรักกันใกล้ชิด เป็นเพื่อนสนิท เป็นน้องเป็นพี่ กล่าวฝ่ายมเหสีคนงาม ปรี่เข้าไปถามกระจกวงรี กระจกจ๋าบอกข้ามาเถิด ว่าใครงามเลิศในปัตภี กระจกอำอำอึ้งอึ้งหลบตานิดหนึ่ง สโนไวท์น่ะสิ มเหสีเป็นฟืนเป็นไฟรีบไปเร่งไปจากวังเร็วจีปลอมเป็นคนแก่ผมงอกมาล่อมาหลอกมาทำเซ้าซี้ตื้อจนสโนไวท์ใจอ่อนทั้งออดทั้งอ้อนกินแอปเปิ้ลลูกนี้ กินแป๊บหลับปุ๊บฟุบปั๊บแม่มดรีบกลับเข้าวังทันทีคนแคระแวะกลับมาบ้านตกใจเสียงสั่นอะไรกันนี่โถโถโผกอดน้องสาวใครทำกับเจ้าอย่างนี้อย่างนี้คนแคระเก็บร่างสโนไวท์ในโลงแก้วใสปูกำมะหยี่วันหนึ่งเจ้าชายหลงมาถูกใจต้องตาเจ้าหญิงองค์นี้เดินสง่าแววตาหวานหวานเปิดโลงแก้วฉับพลันจุมพิษหนึ่งทีสโนไวท์ค่อยๆลืมตาเจ้าชายรีบมาประคองเร็วจี ขอร้องพาไปหาพ่อเจ้าชายเอออเข้าวังเดี๋ยวนี้คนแคระเป็นห่วงเป็นใยตามเสด็จไปในวังทันทีเจ้าหญิงบอกเล่าเรื่องราวเสด็จพ่อเสียงกร้าวจับแม่มดมานี่สั่งลงโทษแม่มดโหดมากแม่มดร้องว้ากหน้าดำปิดปี ราชาหัวเราะเสียงดังเจ้าหญิงกลับวังวันนี้วันนี้ กระจองงองเจ้าเอ๋ยเจ้าข้าจัดงานวิวาพรุ่งนี้พรุ่งนี้อะอาอีอีโอโอชัยโยชัยโยยินดียินดี
Audio Book สุขกับเสียง